สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ ICOM ไอ ซี ศูนย์ สอง เอ็น นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ อายุอานามก็น่าจะประมาณ สามสิบ ปีนะครับ ตัวนี้ ไอ ศูนย์ สอง เอ็น หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือเจ้าคุณปู่นะครับ ตัวนี้อ่านะครับโอ้สภาพยังกิ๊บเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ศูนย์ สอง เอ็น นะครับ เรามาเข้าเรื่องเลยนะครับ วิธีบันทึกช่องนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับอ่ะ เปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ ภาพมาเจอแบบนี้ เอ็ม สอง ก็คือว่ามันอยู่ในโหมด Memory นะครับ ก็คือ อช่องที่สองนั่นเองนะครับ เราจะกดความถี่ไม่ได้นะครับ เราต้องเอา เอ็ม สอง ออกก่อนนะครับ เราถึงจะกดความถี่ได้นะครับ วิธีเอา เอ็ม สอง ออกให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กดปุ่ม A เป็นหนึ่งทีครับ ปุ่ม A นะครับปุ๊บอ่าก็คือเรียบร้อยครับ นี่ก็คือ อ่าความถี่ หนึ่งสี่สี่ เก้าร้อย นะครับ ทีนี้เราจะบันทึกช่องนะครับ อ่าผมเอาเป็น หนึ่งสี่สี่ แปดร้อย นะครับอ่าหนึ่งสี่สี่ แปดร้อย ก็กดเลขสี่เลยนะครับ ไม่ต้องกดเลขหนึ่งนะครับ กดเลขสี่เลยครับ หนึ่งสี่สี่ ก็แปดสิบนะครับ ตัวนี้ ก็คือ แปดร้อย นั่นเองนะครับอ่า ได้ความถี่ที่ต้องการแล้วนะครับ วิธีบันทึกช่องให้ทำแบบนี้นะครับ ให้ท่านกด ฟังก์ชันตัวนี้ครับ ฟังก์ชันเนี่ยครับ กดแช่ไว้แล้วก็กดปุ่ม B นะครับทำพร้อมกันนะครับ วิธีบันทึกช่อง กดฟังก์ชันแช่ไว้และกดปุ่ม B นะครับปุ๊บอ่าทีนี้เราก็จะเลือกใส่ เราจะเอาไว้ช่องไหนนะครับอ่าว่าเราจะเอาไว้ช่องไหนอ่าผมเอาไว้ช่องที่หนึ่งนะครับ ก็กดเลขหนึ่งเลยครับปุ๊บอ่า ก็คือเรียบร้อยครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าทีนี้ เข้ามาดูช่องที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งสี่สี่ แปดร้อยเนี่ยครับอ่ามันเป็นช่องที่หนึ่งไหมให้กด อ่า A อ่าและกดหนึ่งครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับหนึ่งสี่สี่ แปดร้อยนะครับ ทีนี้วิธีเราหาช่องที่เราบันทึกนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อ่าดอกจันก็คือดาวนะครับ สี่เหลี่ยมก็คือ up up ก็คือเพิ่มขึ้นนะครับปุ๊บ ช่องที่สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับถอยลงก็เนี่ยครับ วิธีบันทึกช่อง ICOM ศูนย์ สอง เอ็น หรือเจ้าคุณปู่นะครับอ่ะมันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ